วันนี้ไม่ต้องถามว่าทำบุญแล้วได้อะไรทำทานเราได้อะไรช่วยเหลือคนอื่นเราได้อะไรอย่าถามเพราะสิ่งที่คุณได้มันเป็นทิพย์ไม่มีอะไรที่จ่ายออกแล้วไม่ได้เข้าทุกคนฟังครูนะเพราะโลกนี้ค่ะมันให้ความ balance เสมอ ถ้าไม่มีความ balance ในโลกนี้คุณอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะโลกมันให้ความ balance เราเสมอเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายอะไรออกไปคุณจะได้กลับคืนทุกคนแต่จะได้กลับคืนเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นเอง ความเป็นทิพย์คืออะไร เขาจะให้เราตอบมาก็คือทุกคน ชีวิตเรา จะไปในทางที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อวันนี้คุณสวดมนต์ไปกี่วันคุณถามหาเงินล้านวันนี้คุณทำดีไปกี่ครั้งคุณถามหาผลสำเร็จวันนี้คุณลงมือทำมากแค่ไหนคุณอยากได้ความสำเร็จเหมือนคนอื่นอยากร่ำรวยอยากได้บ้านอยากได้รถทุกอย่างมันเป็นศีลมันเป็นศาสตร์และศิลป์เลยนะทุกคนมันเป็นแบบธรรมะที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ท่านบอกว่า สวดไปโยม ตอนที่เราสวดฟังนะทุกคนโอ้โหอันนี้ของหลวงตาม้าตอนที่เราสวดทำไมก็มีคนญาติโยมถามว่าทำไมต้องสวดบทจักรพรรดิ จริงๆแล้วสวดบทไหนก็ได้แต่บทแต่ละบทมีมนต์ต่างกันอย่างที่ครูบอกว่า จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ทางลัด อันนี้ความหมายของครูนะจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ทางลัด สวดบทจักรพรรดิครอบคลุมทั้งหมด ทุกคนคะท่านบอกว่าทำไม ท่านก็เล่าเคสให้ฟังนะคะว่ามีลูกศิษย์น่ะ เป็นหนี้นะคะเป็นหนี้เยอะมากทุกคนแล้วไปหาหลวงตามานะคะแล้วไม่ใช่เป็นหนี้อย่างเดียวนะป่วยหนักมากป่วยถึงเป็นระยะไหนก็ไม่รู้แต่หนักมากเสร็จแล้วพอไปเสร็จปุ๊บ พอไปเล่าให้หลวงตามาฟังหลวงตาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะทุกคนหลวงตาพูดคำเดียว มึงสวดบทจักรพรรดิ ไปไม่ได้พูดท่านไม่พูดมึงนะคะท่านบอกว่าสวดบทจักรพรรดิท่านพูดคำนี้ เสร็จแล้วค่ะ3 เดือนหรือ6 เดือนไม่แน่ใจพอดียาวอะค่ะนะจำได้ไม่หมด3 เดือนหรือ6 เดือนไม่รู้ลูกศิษย์ท่านคนนี้ค่ะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสวดบทจักรพรรดิติดกัน3 หรือ 6 เดือนไม่แน่ใจสวดตลอดนึกได้ก็สวดแต่สวดอย่างแบบจริงจังอะค่ะวันละครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงอะค่ะติดกัน3 ถึง 6 เดือน สวดทุกวันไม่ขาด ทุกคนเชื่อไหม กลับมาหาหลวงตาม้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาอัดคลิปเลยนะทุกคนเขาอัดคนที่อยู่ที่วัดอะค่ะเขาอัดคลิปเลยนะอัดเสียงของคนที่มาเนี่ยค่ะ เขาถามขึ้นหลวงตาม้าขึ้นมาเลยอัดเสียงเลยนะแล้วเขาก็เอามาในเทปของหลวงตาม้าค่ะ บอกว่า หนูเชื่อแล้วค่ะหลวงพ่อ หนูอะไปสวดบทจักรพรรดิอะค่ะ3 หรือ 6 เดือนไม่รู้นะอากุตีเป็น6 เดือนแล้วกันให้ยาวๆเลยเพราะบางคนไม่เคยสวดเนาะเอาสวดยาวๆจะได้เยอะๆหนูหมดหนี้อะแล้วหนูไปตรวจอะ โรคที่หนูเป็น มันหาย ทุกคนสาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่เขาคงไม่มาโกหก พระเจ้าหรอกนะคะแล้วหลวงตามาบอกว่าเราไม่สามารถชดเชยบาปที่เราทำได้ฟังนะอันนี้หลวงตามาบอก เราไม่สามารถไปชดเชยกรรมเราได้ไปสะเดาะเคราะห์ไปอาบน้ำมนต์ไปต่อชะตาทุกคนแต่ทำไมคนถึงไปทำไมคนถึงเชื่อเพราะใจมันสุข ทำแล้วใจมันสบายทำแล้วใจมันสุขทำแล้วมันปิติมันจึงทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ถามว่ามันลบกรรมได้ไหมไม่ได้แต่ มันลืมกรรมได้ เราไม่มีวันแก้กรรมนั้นได้ค่ะนอกจากการสวดมนต์ส่งบุญนั่งสมาธิคิดดีทำดีแล้วแผ่บุญออกไปบางทีเราลืมเราบอกเลยว่าสรรพสัตว์การที่เราอะค่ะสวดมนต์แล้วส่งบุญ พอการส่งบุญของเราทุกคน แน่นอนเราไม่สามารถไปชดใช้กรรมที่เราฆ่าเขาได้หรือไปทำอะไรเขาได้แต่สิ่งหนึ่งที่ครูได้ทุกคน การสวดมนต์มันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเราได้ให้เขา เราได้ส่งให้เขาในสิ่งที่เราทำเขาหรือไม่ได้ทำเขาก็ตามทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามเราได้ส่งสิ่งที่เราอะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีให้เขาพอเขาได้รับสิ่งที่ดีจากเราจากเราจากเรา เขาอโหสิกรรม กรรมเกิดขึ้นแล้วแม้เจ้าตัวอโหสิกรรมกรรมมันก็ตั้งอยู่ค่ะ มันไม่ดับไปไหนแต่ เราจะลืมมันพอเราลืมมันเราไม่ทุกข์เราจะไม่คิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่จะเกิดจากการที่เราทำอะไรเขาเข้าใจนะคะพอความทุกข์ไม่เกิดทุกคนฟังนะพอความทุกข์ไม่เกิดความดับมันก็มา เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ครูได้